สถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนในฮ่องกงกำลังถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดอีกครั้งนะครับหลังจากสภานิติบัญญัติเห็นชอบกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติฉบับใหม่ครับ สภานิติบัญญัติแห่งชาติฮ่องกงร่วมกันปรบมือแสดงความยินดีหลังการลงมติผ่านกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติฉบับใหม่มาตรา 23 นะครับกฎหมายฉบับนี้ได้รับไฟเขียวอย่างรวดเร็วภายในเวลา 2 สัปดาห์หลังจากสมาชิกสภานิติบัญญัติเสนอร่างเมื่อวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมา จอห์นลีผู้บริหารสูงสุดของเขตปกครองพิเศษฮ่องกงระบุว่ากฎหมายมาตรา 23 จะช่วยอุดช่องโหว่กฎหมายของจีน
而家維護國家安全嘅條例，加上香港國安法同埋現有喺不同領域其他嘅涉及國家安全嘅一啲條例咧，係會全面鞏固咗我哋整體去保障國家安全嘅護土牆，確保我哋喺保障國家安全方面嘅所有風險都充分照顧。
ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐกำลังประเมินความเสี่ยงต่อชาวอเมริกัน เนื่องจากเนื้อหาในกฎหมายฉบับนี้กำหนดโทษเอาไว้คลุมเครืออย่างมาก
They use phrases such as external interference, which is incredibly vague. So we're analyzing this legislation, and we are taking a look at what the potential risk could be to not just U.S. citizens, but other American interests that we might have.
สหภาพยุโรปและสหประชาชาติเองก็แสดงความกังวลต่อเสรีภาพของฮ่องกงนะครับหลังจากสภานิติบัญญัติเห็นชอบกฎหมายอย่างรวดเร็วแบบนี้ เนื่องจากการบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติฉบับใหม่อาจจะกระทบต่อการทำงานขององค์กรและหน่วยงานในฮ่องกงได้
The High Commissioner says the ambiguity is deeply troubling, given its potential misuse and arbitrary application, including to target dissenting voices, journalists, researchers, civil society actors, and human rights defenders.
ขณะที่สำนักงานกิจการฮ่องกงและมาเก๊าแห่งคณะรัฐมนตรีจีนระบุว่ากฎหมายฉบับนี้จะช่วยปกป้องผลประโยชน์ของฮ่องกงหลังจากก่อนหน้านี้สหราชอาณาจักรระบุว่ากฎหมายจะบ่อนทำลายภาพลักษณ์ของฮ่องกงในฐานะเมืองนานาชาติที่เคารพสิทธิเสรีภาพของประชาชนคุณผู้ชมครับแม้ว่าสภาประชาชนแห่งชาติจีนจะเคยบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงเพื่อควบคุมนักเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยไปแล้วเมื่อปี 2020 แต่การขยับตัวของสภานิติบัญญัติฮ่องกงในครั้งนี้ถือเป็นการกระชับอำนาจไว้อย่างเบ็ดเสร็จเพื่อขัดขวางการแสดงออกทางการเมืองทุกรูปแบบที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตครับ
การประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตยหลายต่อหลายครั้ง นับตั้งแต่การปฏิวัติร่ม หรือ Umbrella Movement จนถึงการประท้วงต่อต้านร่างกฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดน เป็นปัจจัยสำคัญของการผลักดันกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติฉบับใหม่ เพื่อป้องกันไม่ให้มวลชนจัดการประท้วงรุนแรง จนนำไปสู่การทำลายทรัพย์สินสาธารณะในอนาคต แม้ว่าจะมีกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติ ที่ใช้จัดการนักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยอยู่แล้วก็ตาม กฎหมายความมั่นคงฉบับเดิมได้รับไฟเขียวจากสภาประชาชนแห่งชาติจีน เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน ปี 2020 มีเพียงข้อหาแบ่งแยกดินแดน ล้มล้างการปกครอง ก่อการร้าย และสมรู้ร่วมคิดกับต่างชาติ ส่วนกฎหมายความมั่นคงฉบับใหม่ ครอบคลุมตั้งแต่การก่อกบฏ ขโมยหรือจารกรรมความลับของรัฐ การปลุกระดมมวลชน ไปจนถึงการร่วมมือเพื่อเปิดทางให้ต่างชาติเข้ามาแทรกแซงทางการเมือง รัฐบาลฮ่องกงมีแนวคิดที่จะร่างกฎหมายความมั่นคงมาตรา 23 มาตั้งแต่ปี 2003 หรือ 24 ปีก่อน หลังจากฮ่องกงกลับเข้าสู่อ้อมอกของจีนได้เพียง 6 ปี แต่พลังของภาคประชาชนยังเข้มแข็ง นำไปสู่การเดินขบวนประท้วงของประชาชนกว่าครึ่งล้าน แรงกดดันจากมวลชนจำนวนมหาศาลทำให้ผู้บริหารสูงสุดต้องตัดสินใจถอนการเสนอร่างกฎหมายไป ความเคลื่อนไหวในครั้งนี้ยิ่งสร้างความกังวลเป็นวงกว้าง เนื่องจากข้อหาเปิดช่องให้สามารถตีความได้หลากหลาย ขณะที่สถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนอาจเลวร้ายลงไปอีก เนื่องจากผู้เห็นต่างไม่สามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างเสรี
One country, two system has gone. If you look at how the Hong Kong government portray the whole situation now, it wholesale adopts the understanding of the PRC, which it sees the world as full of hostile forces and trying to subvert Hong Kong and accuse external forces as the root cause of the past decades of uprisings and protests, which is entirely untrue. So how can you say that Hong Kong is still liberal international under that lens looking into the world?
ท่ามกลางความพยายามของรัฐบาลฮ่องกงในการอุดช่องโหว่กฎหมายความมั่นคงฉบับเดิม การขยับตัวในครั้งนี้ย่อมส่งแรงกระเพื่อมต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้